ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับเลข ความฝันหรือเลขภูมิเจ้าที่ที่ปู่บึงกาฬส่งมาให้นะคะ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวใดเลขของปู่หน่อยๆนะคะบ่หลายคู่สำหรับคนทุนหน่อยเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาสิให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬไปนำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลเจริญพรโยม
ปู่กราบนมัสการค่ะ
โอ้โยมอัดจะบ่
ก็เริ่มอ่านแล้วค่ะ
เออหลวงปู่ได้ติดต่องวดพุ่นละเลขอะโยมเอาเลขเลยเนาะ
ค่ะ
หรือเอาฝันก่อน
เอาฝันก่อนก็ได้ปู่หรือสิเอาเลขก่อนก็ได้แล้วแต่ปู่สะดวก
หลวงปู่ขี่จักรยานไปหน้าทางมันจากคีรีเด้
ค่ะ ค่ะ
ทางมันจ่าหน้าหลวงปู่มันที่ทางมันจ่าภาคกลางเด้อดอกขี่จักรยานไปบาดนี้พ่อสีฮอดหน้าหลวงปู่นั่นมันจากบ้านไปจากสางเขาไปพี่มัน2
ค่ะ
กิโลเด้ไปเห็นรถฉลามรถฉลามจอดขวางหน้าหลวงปู่อยู่รถฉลามบาดนี้หลวงปู่จอดจักรยานเห็นที่เขานั่งกินเหล้า40เหล้าขาวนี่อยู่ข้างๆรถฉลามนั่นนะรถสายตรวจนั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางมันจ่าเลยถ้าทางมันจ่าถ้าหลวงปู่ฝันเห็นนี่มันมักเป็นเจ็ดเด้
ค่ะ
งวดวันหนึ่งหลวงปู่กับฝันเห็นวัดสามันเป็นสามแม่นบ่
ค่ะ
เป็นสามแต่ว่าหลวงปู่ตีผิดไอ้กังนั่นหลวงปู่ตีเป็นเก้าซะไอ้กังเราบ่ตีตอนเราถอดเสื้อ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเราแก่เราป่านั่นแต่ว่ามือสุดท้ายหลวงปู่ก็ได้อยู่ออกเข้าเจ้าก็ถืออยู่ได้ลอตเตอรี่อยู่
ค่ะ โค้งสุดท้ายปู่บ่โทรมาบอกหลานอีกเนาะโค้งสุดท้ายไหมคะงวดที่ผ่านมา
เอาตี ว่าที่โทรบอกโยมอยู่เด้
ค่ะ
หลวงปู่ก็เลยให้โยมเพิ่นไปหาซื้อคือลอตเตอรี่นำ35กับ
ค่ะ
883หลวงปู่อยู่นี่เราก็ได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้หลวงปู่สิตีถือแม่นบ่
ค่ะ
เอาการจุงน้ำเนาะ
ค่ะ
หลวงปู่ตีเด้อ
ค่ะ
ข้างบน เด่น 9
บนเด่น9ค่ะ
197
197ค่ะ
แล้วก็รถฉลามนี่มันอยู่ทางข้างมันมี191เด้
แม่นค่ะ
191 ตัวกัน
แม่นค่ะ รถตำรวจมัน191
แล้ววัดนี่ ข้างล่างวัดนี่ ข้างล่างนี่เด่น7
ข้างล่างเด่น7
เด่น7เอา57
ปู่เดี๋ยวค่ะ ปู่มีคนโทรเขาเดี๋ยวนนทิยาให้เพิ่นอันบ่ให้โทรเดี๋ยวค่ะ ต่อเลยค่ะปู่ค่ะ
โต
ต่อเลยค่ะ
ข้างล่างเด่น7
ค่ะ ข้างล่างเด่น7
เอา57
57
เอาหางเดียวรถเนาะ
ค่ะ <laughs> หางเดียวหังมักแล้วปู่บ่หลายหาง
มันเด่น7เด้ก็ใส่หารถแล้ว
ค่ะ
อันนั้นไม่ต้องเอาดอกอันเราขาว40เป็นบ่เอาดอกมันหลายหาง
บ่ค่ะ
ให้โยมเพิ่นเล่นหน่อยๆหางท่านพลาดก็
ค่ะ
มัน บ่ได้ซื้อหลายตัว
ค่ะ
เอา ตัวมันใจรถฉลามล่ะ
191นี่บ่ค่ะปู่
รถฉลามมันรถสีแดงดิ
ให้นน ค่ะให้นนทิยาวงไว้เลยบ่ค่ะ191เนี่ย
ขีดเตียนลางเลย
วงไว้
หางเดียวต้นรถอัน197นี่หลวงปู่จับตัวเด่นใส่สิเลย9กับ 7อะ
ค่ะ
กับหลวงปู่ฝันเห็นแม่ยานำนะแม่ยานี่เราตายไปในเรา30 ปีแล้วบ่เคยฝันเห็นเราจักเที่ย
ค่ะ
เรามาใส่บาตรให้ แต่ใหม่ๆหลวงปู่เขียนเนาะ
ค่ะ
ตีเลขตีบางทีเฮาตีถือนิมิตเฮานี่มันก็แม่นเด้
ค่ะ
ที่แรกหลวงปู่ตีว่าแม่ยานี่ เป็น0097แต่ก่อนบ่ต้องเขียนเอาเด้อ
ค่ะ
หลวงปู่ก็ ใส่คะแนนมันไว้แล้วก็เมื่อคืนหลวงปู่ก็มานั่งอีก นั่งทบทวนอีก นั่งทบทวนมันก็มาเห็นบักเกิน นี่มันมักเป็นเก้า ชุ่มเห็นเป็นโตก็มีหังว่าเอา หลวงปู่ย้ายหม่องไม้เนาะ
ค่ะ
ย้ายให้ย้ายมาหม่องไม้ แต่ว่าหม่องนี่ก็แม่นอยู่เด้มันเงียบดีวัดนี่คือว่าที่หลวงปู่เคยมาพักอยู่นี่มาอยู่นำกัน มันสงบดี
ค่ะ
หลวงปู่ก็ว่าที่มันโศกว่าที่โทรไปแต่เมื่อวานนี่ล่ะ
ค่ะ
เมื่อนั้นหลวงปู่ว่าสิโทรเลยโอ้เฮ็ดอันนั้นอันนี้
ค่ะ ว่านนี่หลานถ่ายคลิปหลายหม้องยากจักหน่อยก็เลยบ่ได้โทรหาปู่ค่ะ
เออบ่เป็นหยังที่แรกเลยคิดว่าถึงเป็นวันพระใหญ่แล้วพูนว่า
ค่ะ
เลขหลวงปู่นี่ส่วนมากมันมาต่องวดกับมาวันเสาร์ล่ะวันเสาร์
ค่ะ
นี่แม่น แต่ว่าดีอยู่นี่บ่มีเลขอันห้าน้อยมาอยู่พุ่นนี่ห้าน้อยมาคือมือเด้
ค่ะ
มันมาสวนกับหลวงปู่ห้าน้อยเขาคือมืออยู่พุ่น
ค่ะ
แต่ว่ามาอยู่นี่ใครแน่ กับเดี๋ยวนี้หลวงปู่เบาบางแน่จักน้อยหมาหลวงปู่มันเก้าตัวเดี๋ยวนี้เหลือสองตัว
ค่ะ เอ้าไปไสหมดปู่หมาปู่
คนขอกับหลวงปู่ขี่รถมาหลวงปู่จอดลงให้มันเหี่ยวนะแล้วตูนมันแล่นข้ามจังหวัดเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ตอนขึ้นรถมันบ่ยอมขึ้นรถเฮ็ดจังได๋ก็บ่ขึ้นสามเที่ยพุ่นน่ะ บาดนี้หลวงปู่ก็เลยเอามึงท่ากูอยู่นี่แล้วมึงบ่อยากขึ้นวะ
อ้าว
พอดีมันก็มีหมาผู้สาวมาติดมันอีกสามตัว
ค่ะ
มันก็เลยอยู่นั่น บัดนี้เดี๋ยวนี้ให้น้องเขยไปเมืองเพิ่นก็ว่ามัน อยู่ซอยหม่องเฮาพามันเหี่ยวนั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็ถ่าเฮาอยู่นั่น
ค่ะ
ถ้า มีรถสิไปเอามันมาอยู่หมาตัวนั้นมันหักเจ้าของ
ค่ะ
มันนอนขวางเต็นท์ได้เลยยามเฮานอนนอนขวางกดเลย
อ๋อผู้
แต่ว่าตัวนี้ก็ใต้ได้อยู่มันบางแก้วนะ บางแก้ว มันหักเจ้าของ
ค่ะถ้ามีคนมาก็เห็นเนาะ
เขาเจ้าก็ขอ พอ10 นาทีไปเดี๋ยวนี้
<laughs> ว่าแต่ได้7 นาทีบ่เป็นหยังปู่ ถ้าปู่เมื่อยปู่เว้าส่ำนี้ก็ได้เดี๋ยวนนทิยาสรุปเลขเอาก็ได้ค่ะ
เออ นั่นละ เออโยมก็ ขั้นที่เสียงดวงกับเฝ้าเสียงมันเลขมันอันเดียวเท่านี้คือมือนี่
ปู่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ปู่มั่นใจ191มันบ่ค่ะ
แม่นแม่นรถฉลามเด้
ค่ะ ให้เพิ่นตัดสองตัวให้เพิ่นตัดเอาเองเนาะปู่เนาะ
เออ
มี197
งวดที่แล้วหลวงปู่จะเอาหัวต่ำเสาอยู่ยังว่าทั้งที่เด่นสามอยู่แล้วมันบ่แล้วก็
ค่ะ
เลข38ของหลวงปู่นี่มันแดงมาตั้งแต่งวดก่อนแต่หลวงปู่ปล่อยแต่งวดก่อนมันแดงแมันบ่ล่ะ
ค่ะ
หลวงปู่ก็ตาม งวดพวกนึง83บ่ได้ให้โยมสามหามาได้เกือบมือสุดท้ายแล้ว แต่ว่าโยมอยู่แถวแถวนี้เพิ่นก็ถืออยู่ถือผู้คนมื้อนี้เพิ่นก็มานี่ช่วงนี้เพิ่นก็ถือนี่
ค่ะ ค่ะ เลข
เพิ่นมาทำบุญอยู่นะ
เลข 38ปู่มันตั้งแต่งวดพู้นมันมาออกงวดถัดมาเนาะค่ะเนาะ เสียดายคัก
อืม เสียดายจังว่า
ค่ะ แต่เลขปู่นั่น
นี่ก็เจ้าก็ได้อยู่นี่ก็เจ้ามาทำบุญอยู่
ค่ะ เลขปู่มันมีน้อยๆเนาะน้อยๆหางค่ะ
เออ อืม นี่ละหลวงปู่มาอยู่ไกลแล้วละ
ค่ะนนทิยาก็รบกวนปู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ
เออเออจะพรพรจะพรพรรวยรวยรวยโชคโชคนะ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเออเอออ่ะ โอเค เออเออ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่บึงกาฬนะคะ ปู่บึงกาฬงวดนี้ส่งแนวทางมาให้เป็นงวดที่ 3 นะคะเด้อ งวดที่ 3 ปู่ให้เอามาลงงวดแรกกับเขานะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็หลุด ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมชาตินะคะ นนทิยาว่าเลขของปู่เพิ่นหน่อยๆนะคะ บ่หลาย บ่เกินคู่สองคู่ นนทิยาว่าเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง FC สำหรับผู้ใดทุนหน่อยนะคะ นนทิยาก็ขอแนวทางปู่มาลงให้ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นี่ก็มีส่ำนี้แหละค่ะ เลขบนเพิ่นเน้นตัวเด่นตัววิ่งก็คือ 9 นะคะ เพิ่นให้ 197 กับ 191 นะคะ ตัดสองตัวเองเด้อค่ะเด้อ แล้วเพิ่นก็เน้น 191 นะคะ ข้างล่างปู่ก็ให้หางเดียวคือเก่า เลขวิ่งสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็ 7 อยู่ล่างนะคะ ปู่ก็ให้ 57 นะคะ หรือสิซื้อบนซื้อล่างก็ได้นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ